ครูป หนึ่ง พร้อมต้อนรับลูกๆอนุบาล สาม แล้วนะคะ
พร้อมค่ะ
Hello, I'm Teacher Tammy and welcome to our new English program classroom. This is Master Tim.
Hello, we are all ready for you to come join us for our summer course twenty twenty-three.
Goodbye.
Bye-bye.
Summer นี้คอร์สเปียโนพร้อมครับ
Summer Course คีย์บอร์ดพร้อมครับ
Summer นี้คอมพิวเตอร์พร้อมครับ
แล้วเจอกันนะคะ
Summer นี้เราเจอกันพร้อม
Summer นี้ศิลปะพร้อมครับ
พวกเราทีมงานสระว่ายน้ำ พร้อมสอนว่ายน้ำ summer แล้วครับ
งานพยาบาลพร้อมดูแลลูกๆนักเรียนทุกคนนะคะ
พร้อมแล้วกับซัมเมอร์นี้เด็กๆพร้อมหรือยังครับ
วันนี้มาสเตอร์จะมาอัปเดตนะครับถึงความพร้อมในการที่จะให้นักเรียนมาเรียนกิจกรรมซัมเมอร์ได้อย่างปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับทางเรียนได้มีมาตรการซึ่งมาตรการนี้เราได้เริ่มมาตั้งแต่การเปิดเรียนภาคปกติแล้วนะครับเพราะนั้นก็ขอให้มีความมั่นใจนะครับว่าจะมาเรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยแผนกประถมได้อย่างปลอดภัยจากฝุ่นนะครับแล้วก็มีการป้องกันมาตรการต่างๆซึ่งสิ่งแรกที่จะสังเกตเห็นก็คือเราจะมีการเทียบเคียงค่าวัดจากภายนอกเสร็จแล้วเราจะมาวัดค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ภายในโรงเรียนเราด้วยแล้วทางโรงเรียนจะขึ้นธงนะครับเพื่อแจ้งให้กับนักเรียนที่ทุกคนได้รับทราบและในนั้นจะมีมาตรการอยู่ว่าสีฟ้าสีเขียวสีเหลืองสีส้มสีแดงและสีม่วงต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างเพราะนั้นขอให้สังเกตแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างและตอนนี้เราได้เพิ่มการตรวจวัดขึ้นเป็นสองรอบก็คือรอบเช้านะครับช่วงเช้าแล้วก็ช่วงกลางวันเพราะว่าในช่วงนี้เรามีการเรียนการสอนในห้องเรียนการเรียนการสอนนอกห้องเรียนเพราะนั้นขอให้ติดตามนะครับแล้วก็ดูถึงมาตรการต่างๆที่เราได้แนะนำไปขอให้มีความมั่นใจว่าเรามีความพร้อมที่จะจัดกิจกรรมซัมเมอร์ในปีนี้ครับ